ช่วงนี้ก็จะมีการให้ความรู้คุณครูฟรีด้วย ยังไงฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์ไปยังกลุ่มใหญ่ๆหรือกลุ่มต่างๆที่ครูคิดว่าเป็นประโยชน์หรืออาจจะแชร์ไว้เก็บไว้ดูส่วนตัวก็ไม่ว่ากันโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงข้อนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงผมจะอธิบายแบบช้าๆไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับคุณครูท่านไหนที่เข้ามาชอบสไตล์นี้ก็เดี๋ยวลองมาดูกันกันแล้วกัน สำหรับข้อที่1วันนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่เรื่องของเลขยกกำลังที่เป็นลักษณะของการบวกกันโดยโจทย์ข้อนี้นะครับเขากำหนดให้มี2ยกกำลัง3ทำการบวกกับ2ยกกำลังลบ3นะครับตัวนี้กำลังจะลองเช็คองค์ความรู้หรือภูมิความรู้คุณครูเกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกำลังที่เป็นทั้งตัวบวกและตัวลบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขากำลังจะพยายามเช็คพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการบวกของคุณครูนะครับว่าทักษะถ้าเป็นลักษณะของการบวกคุณครูจะมีตัวพิจารณาอย่างไร อันดับแรกนะครับข้อนี้นั้น ตัวที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่า ข้อนี้จริงๆโจทย์มีความจงใจนะครับที่จะออกข้อสอบมาในลักษณะที่ให้คุณครูได้มีความ สับสน ในกรณีที่คุณครูหลายๆท่านหรือบางท่านที่อาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาเรียกว่าพื้นฐานที่ดีพอสมควรความหมายก็คืออะไรเอ่ยคุณครูจะเคยไปเห็นสมบัติหนึ่งของเลขยกกำลังนะครับที่เป็นลักษณะเราให้ตัวแปร a แทน ฐานนะครับแล้วก็ให้ตัวแปร n แทนเลขชี้กำลัง ทบทวนนิดนึงตัวเลขข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าฐานถูกต้องไหมครับส่วนบริเวณด้านบนตัวนี้เราเรียกว่าเลขชี้กำลัง ตัวนี้นะทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันจะมีนิยามหรือลักษณะของการใช้สูตร หลายๆอันอยู่นะครับผมขออนุญาตไปช้าๆเพื่อคุณครูหลายๆท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้มีความถนัดมากนักเข้ามาดูแล้วจะได้ค่อยๆทำความเข้าใจไปตามๆกัน คุณครูครับมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งที่คุณครูเคยได้ท่องกันพอสมควรผมจะขออนุญาตขีดไว้บริเวณนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ a ยกกำลัง m นะครับแล้วก็มีการเขียนจุดกลมๆไว้ตรงกลางเราเรียกว่าเป็นลักษณะของการคูณเพราะฉะนั้นข้อนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับให้เครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมายคูณให้ชัดเจนให้คุณครูเห็น ถ้าเป็นการคูณกันนะครับถ้าเป็นการคูณกันในแนวนี้ วิธีการก็คือสูตรเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเป็นการคูณกันของเลขฐานเดียวกันให้เอาเลขชี้กำลังมา บวกกันถูกต้องไหมครับ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการบวกกัน ทีนี้ข้อนี้เขาเอามาเช็คหรือมาพาคุณครูพิจารณาก็คือเอามาหลอกคุณครูก็คือว่าถ้าใครพอจำได้คร่าวๆว่าเอ๊ะเป็นลักษณะของเลขชี้กำลังเอามาอะไรกันสักอย่าง แล้วคุณครูจะเอามาบวกกันข้อนี้คุณครูก็จะหลงกลโดยการที่คุณครูจะเอาตัวนี้มาบวกกัน ซึ่งมันก็จะเป็นตัวหลอกคุณครูได้เป็นอย่างดี กับอีกความรู้หนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอคุณครูในข้อนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเจอเลขยกกำลังที่ติดลบแบบนี้ นะครับสมมติผมเป็นเลขยกกำลังที่เป็นเลขยกกำลังลบ n ก็แล้วกัน เราสามารถที่จะมองให้เลขยกกำลังตัวนี้นะครับสามารถที่จะเป็นค่าที่เลขชี้กำลังไม่ติดลบได้โดยการที่คุณครูตบมันลงข้างล่าง <laughs> ไม่รู้คุณครูเจ็บไหมนะฮะตบปั้วหน้าแตกเปี้ยเลยนะฮะประมาณนั้น <laughs> ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเห็นตัวที่เป็นลบอยู่ด้านบนที่เป็นเลขชี้กำลังคุณครูใส่เป็น1แล้วส่วนด้วยตัวเลขตัวเดิมแต่เลขชี้กำลังจะกลายเป็นบวกแล้วก็คือตบมันลงมาข้างล่าง คุณครูก็จะได้สูตรนี้ออกมาใช้หรือในขณะเดียวกันนะครับแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กรณีที่คุณครูมี1แล้วส่วนด้วยเลขข้างล่างเป็นเลขยกกำลังที่เลขชี้กำลังที่ติดลบ คุณครูก็เป็นไงครับคุณครูก็สามารถที่จะขยับเอาตัวเลขข้างล่าง ที่ติดลบ ตบมันขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกได้ แบบนี้นั่นเอง โอเคไหมครับ ดังนั้นคุณครูก็น่าจะพอเห็นภาพเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลื่อนขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงเนาะมันบังจอที่ผม ทำอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ นั่นหมายความว่าเราก็จะลองไปพิจารณาที่โจทย์ของเรา ข้อนี้ประเด็นสำคัญหรือหลักใหญ่ใจความก็คือตัวที่เรามีความสำคัญมากๆก็คือเราจะดูที่บริเวณตัวเลขนี้2ที่ยกกำลังติดลบ ถ้าเรามาใช้ความรู้ ในกรณีนี้ที่ผมวงกลมเห็นไหมฮะ a ของเราในที่นี้ก็คือเลข2ส่วนลบ n เราก็มองว่าคือลบ3ตัวนี้ ทันไหมครับดังนั้นเป็นลักษณะของเลขยกกำลังที่ ติดลบ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะตบมันลงไปให้มันไปอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นจากข้อนี้นะครับเราก็จะเอามาเขียนเลยว่า ตัวเลขตัวแรกก็คือ2ยกกำลัง3ตัวนี้ไม่มีอะไรเขียนลงมาปกตินะครับ ส่วนตัวเลขตัวที่2เมื่อสักครู่เราได้พูดกันไปแล้วก็คือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของ1แล้วหารด้วย2แล้วยกกำลัง3ด้านล่างแบบนี้แทนซึ่งมันจะทำให้เลขยกกำลังที่ติดลบตัวนี้ กลายเป็นเลขยกกำลังที่เป็นบวกเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับชัดเจนนะชัดเจนผมไปช้าๆนะครับค่อยๆไล่เรียงไปประมาณนี้ ดังนั้นถ้าคุณครูเห็นเป็นลักษณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ความรู้ที่คุณครูมีก็คือว่า ในเนื้อหาที่คุณครูเคยร่ำเรียนมาเนี่ยนะครับลักษณะนี้ คุณครูก็ต้องไปแปลงเลขยกกำลังนิดหนึ่ง คุณครูจะเห็นว่า2ยกกำลัง3เนี่ยนะครับก็คือเลข2ที่เป็นฐานเนี่ยคูณกันอยู่ทั้งหมด3ตัวเพราะฉะนั้น2ยกกำลัง3มันก็คือ2คูณ2คูณ2โอเคไหมครับซึ่งถ้าเราจะลองหาค่าของมันก็คือ2คูณ2ตัวแรกก็จะมีค่าเท่ากับ4เอาไปคูณ2กับตัวสุดท้ายตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ4คูณ2เป็น8เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือ2ยกกำลัง3คุณครูจะมีค่าเท่ากับ8นั่นเอง โอเคไหมครับดังนั้นถ้าผมเขียนเป็นสมการบริเวณตรงนี้นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นบริเวณตัวแรกก็คือ2ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ8บวกกับตัวที่2ก็คือ1ยกกำลัง2 1ส่วนด้วย2ยกกำลัง3ซึ่งก็คือเลขตัวเดิมก็คือเลข8เพราะฉะนั้นค่าของคุณครูที่ได้ก็จะต้องเป็น8บวกกับ1ส่วน8แบบนี้นั่นเอง โอเคไหมครับชัดเจนนะทีนี้ประเด็นสำคัญของเราข้อนี้ก็คือว่า การที่คุณครูจะทำการบวกลบเศษส่วนได้ นะครับ การที่คุณครูจะทำการบวกลบเศษส่วนได้ คุณครูต้องทำตัวอะไรครับทำตัวส่วนให้เท่ากัน บริเวณนี้นะ ผมเขียนไว้เอาแบบชัดเจนเลยนะครับ เอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ตัวนี้จะต้องทำตัวส่วน ทำตัวส่วน ให้ เท่ากัน ประมาณนี้นะครับ เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากัน หรือวิธีการมองง่ายก็คือลักษณะของการบวกตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มกับตัวเลขที่เป็นเศษส่วน คุณครูจะยังทำการรวมกันหรือบวกกันเลยปกติ แบบเอาเลข 8 ไปบวกข้างบนอย่างเงี้ย เห็นไหม8บวก1เป็น 9 9ส่วน8อย่างเงี้ยคุณครูก็จะโดนหลอก ถ้าจะตอบคอควาย ถูกต้องไหมครับนั้นคุณครูต้องทำส่วนให้เท่ากัน ถ้าพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์หน่อยหรือภาษากิ๊กของชาวคณิตศาสตร์เราก็บอกว่าเอาเลข2จำนวนนี้นะครับไปหาคอรนอ ซึ่ง เราก็จะพบว่า8เนี่ยจริงๆมันก็คือ8ส่วนด้วย1ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เราเป็นชาวปกติ เราก็จะมองว่า8มันก็จะมีส่วน1อยู่8ส่วน1คุณครูจะทำยังไงให้มันกลายเป็นเลข8เหมือนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเลข1ส่วน8คุณครูก็จำเป็นจะต้องเอา8คูณเข้า8คูณล่างต้องคูณบนด้วย ต้องคูณให้มันกลายเป็นตัวเลข ที่เป็นลักษณะของการคูณเลขเดียวกันเข้าไป เพราะฉะนั้นด้านบนคุณครูก็จะได้เป็น8 8 64 ถูกต้องไหมครับ ก็จะกลายเป็น 64 แล้วหารด้วยเลข 8 ในขณะเดียวกันคุณครูก็จะบวกกับ1ส่วน8ตัวเดิม ทันไหม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ทีนี้สังเกตวิธีการมองย้อนกลับก็คือคุณครูลองเอา 64 หาร 8 คุณครูลองตัดทอนก็ได้ 64 หาร 8 หารด้วย 8 ก็จะพบว่า 8 8 64 เพราะคำตอบจริงๆก็คือ 8 ก็จะย้อนกลับไปเป็นเลขตัวเดิมด้านบนนั่นเอง ชัดเจนไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นลักษณะของการทำตัวส่วนให้เท่ากัน โดยทำให้เป็นเลข 8 ตอนนี้มันเป็น 8 เหมือนกันเรียบร้อยแล้ว นั่นแปลว่าคุณครูก็ทำการ อะไรฮะ มงแซะมงแซะแซะมงตะลุ่มตุ้มมงได้เลย นั่นก็คือ เอามารวมกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คุณครูก็เอาเลขด้านบน 61 บวกกับ 1 ซะ คุณครูก็จะได้เท่ากับ 65 ส่วนด้านล่างคุณครูก็จะได้เท่ากับเลข 8 เพราะฉะนั้นถ้าเราเหลือบมองไปที่ในช้อยนะครับ เราก็จะยิ้มหวานๆลูบปากแมวแมวแมว <laughs> ประมาณนั้น ไม่รู้ว่ารูปปากหวานไหมนะครับ แต่ข้อนี้นั้นคำตอบออกมาเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือ 65 ส่วน 8 นั่นเองโอเคนะครับ